สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisornfamily นะฮะ
เราจะเข้าทางไหน
ไปทางไหนพี่หนูนา ไปทางนู้นนะฮะ อ่ะ นี่นะครับ เรามาตามขบวนพี่หนูนา วันนี้เรามาทำอะไรนะครับ มาแบบงงๆนะพี่หนูนา
มาตามพระอาจารย์มาค่ะ
เออมาทำไมนะฮะวันนี้อ่ะมาดูนะครับ อาจารย์บอกให้ตั้งกล้องนะฮะ
ตั้งกล้องเตรียมแล้วอาจารย์จะอธิบายให้ฟัง
ค่ะ
แล้วแต่จะไล่สดหรือถ่ายคลิปก็ได้แล้วแต่เจ้า
จะไลฟ์สด ทั้งสองนะฮะ
ของอาจารย์ถ่ายไล่คลิปของอาจารย์ถ่าย พร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
กล้องพระปองพร้อมแล้วก็ เอาวันนี้ที่เราชวนกันมานี่อยากจะให้มาชม สวนสละ ของคุณยายสุนทรวันนี้แกเข้าไปพักอยู่กับ หลานอยู่ที่สกลนคร
ครับ
อาจารย์ก็ไม่ได้ติดต่อมาก่อน ซึ่ง อันดับแรกอาจารย์ไปอินโดนีเซีย ไป เที่ยว ชมพุทธสถาน ทีนี้ก็ไปเห็นเขาเอาสละแกะมากรอบอร่อยมาก โอ้ติดใจกลับมาเราบอกว่าถ้าไปคราวหน้า ตั้งใจจะ เอาขึ้นเครื่องมาเลยรอบสองไปก็เลยสั่งเป็นแพ็คเป็นลังลังลังมาอาจารย์ขึ้นเครื่องมา ทีนี้อยู่มาวันหนึ่ง คนขับรถอาจารย์อยู่พากันมาอยู่ที่สกลนคร เขาเข้าไปตลาดใบพัดถือถุงออกมาเขาบอกว่าอาจารย์นี่ลูกสละเอามาจากไหนอยู่นี่นี่เขาขายตรงนี้แหละไปถามดีว่าเขาสั่งมาจากเมืองนอกหรือว่าเขาผลิตที่นี่ เขาก็บอกว่า อยู่ที่อำเภอภูพานอยู่ที่บ้านห้องสิมนี่แหละ
อืม
อืม
และที่อาจารย์ก็เลยนำตามมาอยู่ที่นี่ปรากฏว่าเขาขายมา20 กว่าปี20 ปีแล้ว
อืม
แต่ก่อนคุณยายสุนทรเนี่ยนี่ลูกนะแต่ก่อนคุณยายสุนทรบอกว่าทำไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังเป็น10
ครับ
ปีเป็นหนี้ตลอด
นี่นะฮะ
แต่มา แต่ที่นี่มา ลูกหลานได้พันธุ์ สละอินโดมาจากปากใต้ก็เลยมาให้ปลูกพอปลูกปีที่3มันให้ผลปีเดียวเท่านั้นแหละหนี้ต่างๆนี่หมดเลยแกบอกว่ายายสุนทรบอกว่าจากนั้นมาก็เป็นเงินเก็บตลอด เป็นเงินเก็บตลอดซึ่งแต่ละต้น ให้ผลผลิตถึง1 บาทขอไป10,000 บาท10,000 บาทต่อ1ต้น
อืม
เราจะเข้าไปดูอยู่ข้างในตอนนี้เขากำลังผสมเกสร
ครับ
จะได้รับผลผลิตตอนช่วงเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาจนกระทั่ง จะหมดพรรษาจะหมดอันนั้นแหละตอนนี้เขาผสมเกสรหลังจากนี้มาเดี๋ยวอาจารย์จะพาไปดูตามอาจารย์มาตามมานี่
ครับผม
ตามมานี่ตามมานี่เพราะว่าวันนี้เจ้าของบ้านมาอยู่อาจารย์เลยทำเป็นพิธีกรเองเลย นายสุนทรบอกว่าอาจารย์ โยมนี่รวยตอนแก่ รับประทานอาหารไม่อร่อยแล้วค่อยมันถึงรวยแกว่าเสียดายมันรวยตอนแก่ มีเงินแล้วทีนี้ ปีนี้คุณยายขยายที่ออกไป100 ไร่อีกนะ
ครับ
100 ไร่อยู่ทางโน้นอีกเดี๋ยวเราจะไปดูตรงสวนนี่มาว่าเป็นยังไงเดี๋ยวอาจจะ นี่ตรงนี้ อันนี้ลูกใช่ไหมนี่ นั่นแหละยายไม่อยู่อาจารย์ก็มาทำเป็นพิธีกรเองเลย
อันนี้อยู่
มาชมสวนเกษตรแล้วก็เพื่อที่จะให้ คนที่ตามมานี่แหละมีที่เปล่าๆเดินมานี่มา
อ่ะเดี๋ยวพา
ตามมาตามอาจารย์ ตามมา
อันนี้อยู่อำเภออะไรครับอาจารย์ อยู่อำเภอยังไง
อำเภอภูพาน
อ๋ออยู่นี่นะครับที่อยู่เด้อพี่น้อง 91 หมู่ 9 บ้านห้องสิมตำบลหลุบเหลาอำเภอภูพานสกลนครนะฮะ
มานี่มาทาง นี้
สวนกล้าตะวันนะฮะ
เดี๋ยวจะไม่เข้าใจ
บ้านของสิงห์ตำบลหลุบเลา
บ้านห้องสิมนะฮะ
อ้าวบ้านเพื่อนหนู
ไปเดี๋ยวเราไปดูสวนสละนะครับ
อาจารย์มานี่หลายครั้งแล้วพาหลายทีมหลายคณะมาดู ชาวบ้านมาดูเลยตอนนี้มันกำลังแตกช่อดอกเห็นไหมนี่แตกช่อดอก
ตอนนี้นะคะ
แตกช่อดอกตัวเมีย
นำขบวนนะคะ
นี่
มาชมสวน
ระหว่า งต้นอีก2 เมตรกว่านี่ตัวนี้
เดี๋ยวปล่อยเข้าไปทีละชุดนะฮะ
2 ลูก
เนื่องจากว่าจะมีหนามนะต้องระวังนะครับนุกๆนะฮะมันจะมีหนาม
20 กว่าปีแหละ 20 กว่าปีแล้วขนาด
อ่ะ เข้าไปนะฮะอันไหน
20 กว่าปีแล้วต้นขนาด
เอากล้องไลฟ์สดมานี่ก็ได้ตัวหนึ่งมา
นี่มาทางนี้ระวังน้ำด้วยนะน้ำตาม ระวังน้ำมันตาม
ขนาดพื้นที่เล็กๆอย่างนี้ก็เป็นเงินล้านได้
ไปนะครับทุกท่านนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดู
100 ต้นต่อหนึ่งต่ออย่างน้อย
นี่นะครับ
800,000 1 ล้านบาทต่อ100ต้น
หนาม เดินก็ต้องระวังนะครับ
คือที่เห็นอยู่คือเป็น
ต้นละ 10,000เนาะ
มาดูตลอดเลยต้น
แม่นมีอะไรสุกมันสุกไปจ้าคุณแม่
อ๋อ
อันนี้มันสุกไปนี่
บ้าน
อย่าง
เดี๋ยวลงขาตั้งหนึ่ง
กำลังผสมเกสรเนี่ยต้นนี้
สูงเกินไปจะยกยากนะครับต้องได้ก้มหลบนะฮะ
ตลาด
80 กิโลต่อหนึ่งต้น 80 กิโล
สามารถสร้างรายได้
โอ้โหมันเป็นอย่างนี้เองเหรอพี่น้อง นี่เหรอ โอ้ มูลค่าสร้างรายได้นะครับ
80 กิโลปีที่ผ่านมาก็80
เกือบเตะท่อประปาเพื่อนนะฮะ
จะเก็บช่วงเดือนพฤษภา มิถุนากรกฎา
ว้าย น้ำน้ำน้ำพี่น้อง
สิงหากันยาถึงกันยาตุลาถึงตุลาก็ยังได้
น้ำน้ำ
เราพวกเรามาดู
โอ้
เยอะเลยของคุณยายนี่ เป็นเดี๋ยวนี้เป็นหมื่นต้น
ดูพี่หนูนาสนใจมากนะตอนนี้
อย่าว่าเป็นพันนะ คุณยายนี่เป็นเศรษฐีบ้านนอก บ้านกระจอกแต่เงินเต็มธนาคารเข้าใจไหม
เป็นสละ
ใครก็ไม่อยากจะสนใจแกขายมาแล้ว20 กว่าปีแล้วอาจารย์
ครับ
แนะนำให้ลูกให้หลานมาทำทีหลังเขาก็รวยแล้วก็หมดหนี้หมดสินอีกคนไม่อยากทำก็
อืม
ไม่ต้องทำอะไรกันละ
นี่ครับดูน้ำ
นี่ตอนนี้เขาผสมติดเลยเกสรผสมติดแล้ว มันจะขนาด20 ปีแล้วยังอยู่ขนาดนี้อร่อยมากนะ จะไม่เหมือนสละทางเมืองจันทร์มันจะออกเหลืองเปรี้ยวๆนะจะ มันไม่อร่อยอันนี้จะกรอบ กรอบแล้วก็ มีเปรี้ยวๆผสมนิดนึงแต่อร่อยมาก นะอันนี้มาเลยมาพากันพวกเรามาดูว่าใครสนใจอยากจะทำการเกษตรที่คุณหนูนานี่นะ
อืม
ที่แปลงนั้นนี่เงินล้านไม่ต้องเอาแต่ละปี เยอะกว่านั้น
อืม
นี่บ้านครัวสูงเขาเพิ่งมาเอาไปปลูกได้18 เดือนออกดอกแล้ว นะเพราะว่าต้นกล้ามันอันรวมนับมันอายุมัน3
อืม
ปีมันก็เริ่มออกดอกเห็นไหมแล้วเขาปลูกมันปีหนึ่งแล้วกล้ามันปีหนึ่งแล้วครับ เอาไปปลูกได้18 เดือนกำลังออกดอกอยู่ครับกำลังแทงดอก
อืม
เห็นที่คุณหนูนาเนี่ยโอ้เสียดาย อาจารย์ว่ามันอยู่ได้นะมัน ถ้าหากว่าตรงที่เป็นนานานะถ้าเรากลัวนะน้ำมันท่วมยกล่องสักหน่อยนะแต่พยายามระบายน้ำให้มันก็น้ำ
ครับ
3 4 5 ปีไปนี่โอ้เอาเงินตลอดเลย นะ
5 ปี
ตลาดใช่ไหม ตลาดนี่มันไม่พอขายอยู่แล้วตอนนี้เขามาซื้อที่บ้านแล้วก็ทาง แมคโครมาสั่งก็ไม่มีปัญญาผลิตให้คุณยายบอกว่าแล้วก็อีกอย่างเขา แบบ ถ้าส่งแมคโครเนี่ยเขาจะส่งหมายความว่าเอาไปก่อนแล้ว เอาของมาสุดหลังค่อยจ่ายมันแต่คุณยายเขาต้องการเงินสด
ดูเคซี่นะครับ
ตลาดไทยสั่งไม่มีปัญญาผลิตให้
เราเคยเห็นแต่ที่เขาเด็ดไปแล้วนะฮะอันนี้เป็นต้นเลยนะฮะ
อันนี้เขาไม่ใช่เพิ่งขายนะขายมา20 กว่าปีแล้ว เนี่ยเราดู ไปทางนี้อันนี้ปลูก ในรั้วบ้านเห็นไหมเนี่ยอันนี้เมื่อคุณหนูนามีที่ต่างๆเลยเราปลูกเข้าไปเลย
อืม
ถ้าแถมเป็นทำเป็นรั้วบ้านได้สบาย
ดูระบบ
ไอ้นี่ไม่ต้องไปไหนหรอกปลูกใน ที่บ้านหนูนานั่นแหละ
ครับ
ดูการให้น้ำนะฮะระบบน้ำ
เอ้า 4-5 ปีนี่เก็บเงิน
ใช้ท่อประปานะฮะ
อย่างเดียวเลย
4-5 ปีครับ
เพราะว่ากล้าของเขาทำไว้แล้วปีกว่าๆใช่ไหมเราลงไป แบบบ้านครัวสูงเนี่ยเขาไปปลูกได้18 เดือนกำลังแทงดอกออกเลยเดี๋ยว